รายวิชาการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ หลักการของการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ ความหมายของความคิดและการคิด การคิดหรือ thinking เป็นคำกริยา แสดงการกระทำที่ทำให้เราเกิดความคิด หรือ thought ซึ่งเป็นคำนาม หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่า ความคิดเกิดจากการคิดนั่นเอง หากขยายความเข้าใจมากยิ่งขึ้น การคิด หมายถึงพฤติกรรมภายในสมอง ที่เกิดจากกระบวนการทำงานของสมอง ในการรวบรวมข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆ ทำให้เกิดรูปร่าง หรือมโนภาพที่เป็นเรื่องราวขึ้นในใจ และไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า การที่เราจะรู้ว่ามนุษย์คิดอะไร คิดอย่างไร จะต้องสังเกตจากพฤติกรรมที่แสดงออก ด้วยคำพูดที่สื่อสารออกมา หรือโดยการเขียน เพื่อเอาความคิดไปใช้แก้ปัญหาตัดสินใจ หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ทิศนาแขมมณีกล่าวไว้ว่า คนเรามีลักษณะการคิดและการใช้ความคิดมากมาย เช่น คิดอย่างมีเหตุผล คิดคาดคะเน คิดชัดเจน คิดกว้าง คิดลึกซึ้ง คิดริเริ่ม คิดวิเคราะห์ คิดตัดสินใจ เป็นต้น โดยคำที่เกี่ยวข้องกับการคิดเหล่านี้ จะบ่งบอก 1. การกระทำหรือพฤติกรรมที่ต้องใช้ความคิด 2. แสดงลักษณะการคิด และ 3. กระบวนการคิด กระบวนการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ ประกอบไปด้วยการคิดสองแบบที่แตกต่าง สามารถคิดไปด้วยกันได้ คือ การคิดแก้ปัญหา และการคิดสร้างสรรค์ ความหมายของการคิดแก้ปัญหา สุวิทย์มูลคำ กล่าวว่า การคิดแก้ปัญหาถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการคิดทั้งมวล การคิดแก้ปัญหาเป็นสิ่งสำคัญ ผู้ที่มีทักษะการคิดแก้ปัญหา จะสามารถเผชิญกับภาวะที่เคร่งเครียดได้อย่างเข้มแข็ง เพราะฉะนั้น การคิดแก้ปัญหาจึงเป็นทักษะสำคัญ และจำเป็นของมนุษย์ที่อยู่ในภาวะสังคมปัจจุบัน โควอกสกี้ แอนด์เวสเทน กล่าวว่า การคิดแก้ปัญหาเป็นกระบวนการแปลงสถานการณ์หนึ่งไปสู่อีกสถานการณ์หนึ่ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะเคลื่อนย้ายจากสภาพปัจจุบัน ซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่น่าพอใจ หรือสภาวะเริ่มต้น ไปยังสภาวะที่ทำให้ปัญหาได้รับการแก้ไข หรือสภาวะตามเป้าหมาย โดยการใช้การปฏิบัติต่างๆ ประพันธ์สิริสุเสารัตน์ให้ความหมายการคิดแก้ปัญหาไว้ว่า เป็นกระบวนการคิดพิจารณาไตร่ตรองอย่างพินิจพิเคราะห์สิ่งต่างๆ ที่เป็นประเด็นสำคัญของเรื่อง หรือสิ่งต่างๆที่คอยก่อกวน หรือสร้างความรำคาญ สร้างความยุ่งยากสับสน และความวิตกกังวล และพยายามหาหนทางคลี่คลายสิ่งเหล่านั้นให้ปรากฏ และหาหนทางขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นปัญหา ก่อความรำคาญ ความวิตกกังวล ความยุ่งยากสับสน ให้หมดไป สรุปได้ว่า การคิดแก้ปัญหาเป็นการคิดที่มีการไตร่ตรอง เพื่อหาแนวทางปฏิบัติที่ดีกว่า ที่เหมาะสมกับเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ต่างๆ ทำให้เราบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ หรือมีสภาพตามที่พึงประสงค์ การคิดสร้างสรรค์ การคิดสร้างสรรค์ หมายถึง ความสามารถในการมองเห็นความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ การขยายขอบเขตความคิดออกไป จากกรอบความคิดเดิมที่มีอยู่ สู่ความคิดใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อค้นหาคำตอบที่ดีที่สุดให้กับปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม เป็นความคิดที่หลากหลาย คิดได้กว้างไกล หลายแง่หลายมุม เน้นทั้งปริมาณและคุณภาพ องค์ประกอบความคิดสร้างสรรค์ ได้แก่ ความคิดนั้นต้องเป็นสิ่งใหม่ ไม่เคยมีมาก่อน ใช้การได้ และมีความเหมาะสม การคิดสร้างสรรค์จึงเป็นการคิดเพื่อการเปลี่ยนแปลง จากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างไปโดยสิ้นเชิง หรือที่เรียกว่า นวัตกรรม การคิดสร้างสรรค์ คือ ปรากฏการณ์ที่บุคคลสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เช่น ผลผลิตนวัตกรรม หรืองานศิลปะ ซึ่งมีคุณค่า การจะกำหนดว่าอะไรคือความใหม่ ขึ้นอยู่กับผู้คิดสร้างสรรค์ หรือกลุ่มคน หรือแวดวงที่สิ่งใหม่นั้นเกิดขึ้น คุณสมบัติที่มักใช้ในการตีความความใหม่ คือ ต้องเป็นความคิดใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ ทัศนคติใหม่ๆ ความเข้าใจและการมองปัญหาในรูปแบบใหม่ เกณฑ์ความใหม่ เช่น เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งประดิษฐ์ที่มีอยู่แล้ว แต่มีผู้คิดสร้างสรรค์ขึ้นใหม่กว่า ดีกว่า การคิดวิธีดำเนินการใหม่ การปรับกระบวนการ การบริการที่แตกต่างออกไป คิดวิธีการใหม่ในการแก้ปัญหา เปลี่ยนแนวคิดที่แตกต่างจากผู้อื่น เป็นต้น ผลลัพธ์ของการคิดสร้างสรรค์ที่เห็นกันได้ทั่วไป เช่น บทเพลง บทละคร วรรณกรรม ประติมากรรม สิ่งประดิษฐ์ วิธีปฏิบัติงานที่ดีกว่าเดิม เป็นต้น องค์กรทั้งหลายเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะนำองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม การพัฒนาบุคลากร จึงต้องให้ความสำคัญกับการสร้างความคิด ด้วยกระบวนการพัฒนาความคิด ให้บุคลากรมีศักยภาพที่มีความสามารถคิดได้หลากหลายและแปลกใหม่ ขณะเดียวกันในการคิดสร้างสรรค์ต้องคิดแก้ปัญหาได้ด้วย จึงเกิดการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ การคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ ประสาน มาลากุล ณ อยุธยา กล่าวว่า การแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์เป็นการคิดที่มุ่งคิดค้นหาคำตอบ และวิธีที่แปลกใหม่ แตกต่างจากเดิม มีคุณค่า และเป็นประโยชน์ ประกอบด้วย ความคิดเอกนัย และอเนกนัย ในรูปแบบและวิธีการที่ส่งเสริมกันอย่างเหมาะสม เป็นความสามารถทางการคิดที่มีกระบวนการครบวงจร จนได้คำตอบ สิทธิชัย ชมพูพาส กล่าวถึงการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ว่า หมายถึง กระบวนการมุ่งหาคำตอบ และการแก้ปัญหา รวมถึงการพัฒนาสภาวะที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้น โดยการทำงานร่วมกันระหว่างความคิดสร้างสรรค์ และการคิดวิจารณญาณ การคิดสร้างสรรค์ทำได้โดยคิดให้ลึกและหลากหลายที่สุด ปราศจากการตัดสินความคิดต่างๆ ว่าดีหรือไม่ จนถึงระยะหนึ่งจึงพิจารณาความคิดเหล่านั้น ด้วยการคิดวิจารณญาณในการเลือกและประเมินวิธีการแก้ปัญหา จนได้วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา วางแผนแก้ปัญหา และนำไปแก้ปัญหา โดยเชื่อมั่นว่า ตนเองสามารถแก้ปัญหาได้ และควบคุมตนเอง เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาด้วยความรอบคอบและสมบูรณ์ การคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ คือ กระบวนการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ หรือกระบวนการของการทำให้บรรลุความต้องการ หรือวัตถุประสงค์ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ การใช้ความคิดทั้งสองที่กล่าวถึง ได้แก่ ผู้แก้ไขปัญหาจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ ในการคิดวิธีแก้ปัญหาให้ลึก และมีความหลากหลาย โดยปราศจากการตัดสินว่า ดี หรือถูกต้อง หรือไม่ จากนั้นจึงประเมินและเลือกวิธีการแก้ปัญหา โดยใช้การคิดวิจารณญาณ เพื่อให้ได้วิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด พร้อมทั้งนำการแก้ปัญหานั้นมาวางแผนแก้ปัญหาบนเงื่อนไข บริบท และทรัพยากรที่มีอยู่ และนำแผนการแก้ปัญหาไปปฏิบัติ โดยเชื่อมั่นว่าสามารถแก้ปัญหาและกำกับตนเองขณะทำการแก้ปัญหาได้ เพื่อสามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุปความหมายของการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ได้ว่า เป็นความสามารถในการแก้ปัญหา ด้วยการคิดให้ได้สิ่งหรือวิธีการที่แปลกใหม่ และผลของการคิด สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ตามที่พึงประสงค์ หลักการของการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ การคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ อาจเกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือโดยผู้ที่คิดตั้งใจคิด เพราะมากกว่าครึ่งหนึ่งของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของโลก หรือการค้นพบสิ่งหนึ่ง ซึ่งใหม่ ขณะที่กำลังต้องการค้นพบสิ่งอื่นมากกว่า ดังนั้น เราสามารถฝึกฝน อบรม ให้คนคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ได้ ทั้งนี้ ในการคิดแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ มีความหมายแยกได้ 3 ประเด็นหลัก คือ 1. ต้องเป็นความคิดแง่บวก หรือ positive thinking 2. ต้องเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้ใครเสียหาย มุ่งสร้างสิ่งที่ดี หรือ constructive thinking และ 3. เป็นการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือ creative thinking